สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตอบให้เคลียร์นะครับมีเรื่องวุ่นๆเกิดขึ้นที่จังหวัดพิจิตรนะครับเมื่อวานนี้นะครับที่วัดบางคลานอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรปรากฏว่ามีกลุ่มลูกศิษย์นะครับที่อยู่ในกลุ่มเดิมนะครับเข้าไปที่วัดแล้วทางเจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปขอพูดคุยนะครับ นี่เป็นภาพที่ช่วงเจ้าหน้าที่เข้าไปพูดคุยกับทางกลุ่มลูกศิษย์วัดบางคลานซึ่งเป็นกลุ่มเดิมนะฮะ ที่อยู่ด้านในวัดนะครับแล้วก็มีการปิดประตู ของวัดเพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ต้องใช้กำลังทั้งตำรวจอส.และก็ทางทหารนะครับเข้าไปประมาณ200กว่านายนะครับเพื่อเจรจาแต่ว่าไม่สามารถตกลงกันได้นะครับแล้วก็มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับระหว่างกลุ่มมวลชนและเจ้าหน้าที่ที่ดูแลความเรียบร้อย ทางกลุ่มมวลชนนะฮะคุณผู้ชมถ้าดูจากภาพนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูอีกภาพหนึ่งคือกลุ่มมวลชนเนี่ยได้มีการใช้ นะครับปืนลมหนังสติ๊ก นะครับแล้วก็ก้อนอิฐไม้กระบองนะครับรวมทั้งฉีดพ่นนะครับบางอย่างและก็สิ่งปฏิกูลใส่เจ้าหน้าที่ขณะ เปิดประตูวัดเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่นะฮะเดี๋ยวจะมีภาพอีกคลิปหนึ่งนะฮะ เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เจ้าหน้าที่ใช้รถดับเพลิงเนี่ยเข้าไป ดำเนินการนี่นะฮะคุณผู้ชม ในช่วงที่กำลังดำเนินการ ฉีด น้ำจากรถดับเพลิงเข้าไปเพื่อที่จะระงับเหตุนะครับปรากฏว่าถูกด้านในฮะ ใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตอบโต้สวนเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านบนนะฮะคุณผู้ชมแล้วเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่ฉีดน้ำอยู่บนด้านบนเนี่ยปรากฏว่าโดนลูกหลงไปหนึ่งลูกนะฮะ ยังไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับแต่ว่าก็เจ็บจนสุดท้ายต้องล่าถอยกันออกมานะครับล่าสุดนะฮะ ทางรองผู้ว่าพิจิตรนะครับแล้วก็ทางปลัดจังหวัดพิจิตรรวมถึงท่านนายอำเภอโพทะเลนะฮะเมื่อวานนี้ลงไปบัญชาการเหตุการณ์นะครับแล้วท้ายที่สุดเมื่อเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นต่อเนื่องก็เลยต้องมีการถอนกำลังออกนี่เป็นภาพรถยนต์สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะครับถูกยิง โดย คล้ายๆกับลูกกระสุนนะฮะคุณผู้ชมเข้ามาโดนที่กระจกด้านท้ายแตก นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนับ10 ปีนะครับที่วัดบางคลานเดี๋ยวตรวจสอบความคืบหน้ารายละเอียดเรื่องนี้นิดนึงครับกับท่านนายอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรครับคุณสุเมธเมธีรัตนาพิพัฒน์ครับ ว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อสวัสดีครับท่านนายอำเภอครับ ท่านนายอำเภอครับ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเรากำลังติดต่อตรวจสอบความคืบหน้านะครับกรณีที่เกิดขึ้น จากเหตุวัดบางคลานนะฮะว่าวันนี้จะทำอย่างไรต่อแต่ว่าเมื่อช่วงเช้านะฮะผมได้มีโอกาส สอบถามทางท่านนายอำเภอโพทะเลนะครับ ถึงแนวทางการดำเนินการในวันนี้ท่านนายอำเภอบอกคร่าวๆก็คือจะมีการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่ก่อเหตุนะครับส่วนเรื่องของการกระชับพื้นที่จะยังไม่ทำเพิ่มในวันนี้นะฮะ ท่านนายอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านนายอำเภอครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ท่านนายอำเภอฮะเรื่องของการดำเนินการกรณีวัดบางคลานวันนี้จะดำเนินการยังไงต่อครับ
จากเหตุการณ์เมื่อวานนะครับที่เราทางอำเภอสนธิกำลังที่จะ คุ้มครองเจ้าวาดวัด บางคลานเข้าไปปฏิบัติศาสนกิจที่วัดบางคลานแล้วก็เจอกลุ่มต่อต้าน ที่ไม่ยอมรับเจ้าวาดเนี่ยได้ใช้กำลังทำร้ายเจ้าหน้าที่แล้วก็ทำลายทรัพย์สินของทางราชการได้รับความเสียหาย หลายรายการซึ่งเราก็ได้ดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษไปแล้วนะครับ ในส่วนของภารกิจต่อไปก็ได้ประสานทางเจ้าวาด ท่านพระครูพิสุทธิวรากรนะครับที่จะร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ที่คัดค้าน แล้วก็ได้เข้าไปบุกรุกยึดวัดทำให้ พระสงฆ์เนี่ยไม่สามารถปฏิบัติศาสนกิจได้ อันนี้ก็เป็นแนวทางที่เราคงจะต้อง ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด นะครับ
ครับ
ในส่วนของเรื่องของการใช้กำลังนั้นทางเราเองก็ไม่มีนโยบายที่จะใช้กำลังเพราะเห็นว่า ถ้าหากเจ้าวาดเข้าไปแล้ว แล้วมีการใช้กำลังมันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีนะแล้วอีกอย่างเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุความวุ่นวายด้วยเพราะเราเป็นศาสนิกชน
ครับ
เป็นชาวพุทธก็อยากคุยด้วยสันติ
ครับ
แล้วก็อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขครับ
ครับท่านนายอำเภอฮะถ้าดูจากภาพเมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปเนี่ยฮะพยายาม
ครับ
คุยกันก่อนหรือเปล่าฮะขอคุยกันก่อนหรือเปล่าฮะ
เราได้เจรจาตั้งแต่ 9:30 น.นะฮะเราก็เริ่มการเจรจา ที่จะขอให้ทางเจ้าวาดแล้วก็กรรมการวัดไวยาวัจกรตลอดจนศิษยานุศิษย์ที่มาให้กำลังใจท่านพระครูพิสุทธิวรากรเจ้าวาดวัดบางคลานเนี่ย ได้เข้าไปปฏิบัติศาสนกิจอย่างปกติ นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมาก็เกิดเหตุการณ์ที่ ลุมทำร้ายกรรมการวัดและไวยาวัจกรจนได้รับบาดเจ็บ ซึ่งผ่านมาแล้ว3 เดือนเราเห็นว่าเหตุการณ์สงบสุขแล้วอีกอย่างหนึ่งระหว่างนั้นเราก็คุยกับชาวบ้านว่าเรื่องของวัดเนี่ยเราควรจะ
ครับ
ระมัดระวังเพราะว่าไม่ควรจะใช้กำลังหรือว่าไปประทุษร้ายต่อกันนะฮะเพราะเราก็คนไทยคนบางคลานด้วยกันก็
ครับ
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นแต่พอเห็นว่าสงบสุขดีแล้วก็จึงได้นิมนต์ท่านเข้าวัด
ครับ
แต่ไม่คาดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครับ
ครับ ตอน
ก็ทำให้มีการใช้กำลังรุนแรงทำร้ายเจ้าหน้าที่เราบาดเจ็บหลายรายครับ
ครับ ท่านนายอำเภอฮะตอนนี้ท่านเจ้าวาดยังอยู่ในวัดอยู่ไหมฮะหรือว่าออกมาจำวัดอยู่ด้านนอกฮะ
จำวัดอยู่ด้านนอกครับเพราะว่า กลุ่มมวลชนประมาณ100 กว่าคนเนี่ยเขายึดพื้นที่วัดมา3
อืม
เดือนแล้ว โดยที่ทางเราเข้าไปไม่ได้เลยเพราะเขาจะปิดล็อกประตูไว้ทั้งหมดแล้วก็
อืม
ส่วนมวลชนเองเนี่ยก็จะหากินกันอยู่ในวัดนะฮะ
อืม
มีกองกำลังอยู่ในนั้นมีอาวุธต่างๆซึ่งถ้าดูจากที่เราสังเกตที่เขาใช้อาวุธทำร้ายเราเนี่ยก็มีการ
อ๋อ ครับ
เริ่มก่อความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับคืออย่างนี้ฮะเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนเนี่ยผมไปที่วัดบางคลานเหมือนกันซึ่ง
ครับ
ไปในฐานะนักท่องเที่ยวผมก็เลยมองว่าเอ๊ะมันดูเหมือนไม่มีอะไรแต่จริงๆมันมีอะไรอยู่ในนั้นเหรอฮะ
ครับก็มีกลุ่มคนก็จะอยู่ที่กุฏิหลังเดิมนะครับคอยสังเกตการว่าถ้าคน กลุ่มคนที่ ไม่ใช่คนในพื้นที่เนี่ยเขาจะ
อืม
ปล่อยให้มานมัสการได้ตามปกติแต่ถ้าเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปพระภิกษุที่อื่นเข้าไปเขาจะตั้งข้อสังเกตว่า
อ๋อ
น่าจะเข้าไปยึดวัดคืนอะไรทำนองนั้นเขาก็จะส่งคนตามประกบตลอด
ครับ
นะฮะพอมาอย่างเมื่อวานก็เราก็นิมนต์พระท่านเจ้าวาดเข้าเนี่ยก็เลยเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นครับ
อืม ครับวันนี้จะมีการกระชับพื้นที่ต่อไหมฮะหรือหยุดก่อน
อ๋อคงไม่ครับเพราะว่า ถ้าหากว่าทำไปแล้วแล้วเกิดความบาดเจ็บหรือเสียหายเนี่ยมันก็ไม่คุ้มกัน
ครับ
ก็คงต้องเจรจาแล้วก็ส่วนใครที่กระทำผิดก็ดำเนินคดีไปเรื่อยๆครับ
ครับ10 กว่าปีใช่ไหมฮะที่เกิดเหตุในลักษณะนี้
ครับ ก็น่าจะประมาณ9
มี
ปีตั้งแต่ปี57เป็นต้นมา
ครับ
ที่เริ่มก่อเหตุแล้วกัน
แนวทางพูดคุยหาจุดกึ่งกลางมีโอกาส จบลงยังไงบ้างไหมฮะท่านนายอำเภอเท่าที่ประเมิน
คือจากข้อเรียกร้องเลยเนี่ยเดิมเลยเนี่ยเขามีข้อเรียกร้องอยู่3เรื่อง
อืม
เรื่องแรกเลยเนี่ยเขาอ้างว่าทางวัดเนี่ยไม่ยอมให้ใช้ศาลาในการทำบุญ
อืม
ไม่ยอมให้ใช้อุโบสถในการอุปสมบท ไม่ยอมให้ใช้เมรุในการฌาปนกิจศพซึ่งทั้ง3กรณีเนี่ยเราทางวัดอนุญาตมาโดยตลอดนะไม่เคยปิดกั้น
อืม
ซึ่งแต่เป็นข้ออ้างของกลุ่มผู้เรียกร้องเพื่อกล่าวหาท่านเจ้าวาดนะฮะว่าสาเหตุที่ไม่ยอมรับท่านเนี่ยเพราะเหมือนท่านระเบียบมากโดยไม่ยอมให้ใช้ศาลาวัดไม่ยอมใช้อุโบสถอะไรเงี้ยแต่พอเรายินยอมให้ใช้ตามปกติเนี่ย
อืม อืม
เขาก็ยังมีข้อเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกบ้างว่าเช่นทรัพย์สินที่อยู่ในวัดเนี่ย ไม่ต้องการให้เจ้าวาดมาถือครองเพราะกลัวว่าจะเอาพระเครื่องหรือวัตถุโบราณต่างๆที่อยู่ในวัดเนี่ยเอาออกจำหน่ายอันนี้เป็นข้อกังวลของฝ่ายผู้คัดค้าน
อืม
ซึ่งทางวัดเองก็ไม่มีพฤติกรรมอย่างนั้นแล้วก็เคยอีกอย่างหนึ่งเนี่ย สำนักงานบังคับคดีเนี่ย ก็ได้ลงมาตรวจสอบทรัพย์สินแล้ว แล้วก็ศาลก็มีคำพิพากษาให้ส่งมอบทรัพย์สินให้ทางวัดบางคลานแล้วนะแต่ทางกลุ่มผู้นี้ก็ยังไม่ยอมคืนทรัพย์สินนั้นให้นะฮะก็ยังหวงแหนกันอยู่
ครับเมื่อวานบาดเจ็บเยอะไหมฮะเจ้าหน้าที่และท่านนายอำเภอเป็นอะไรไหมฮะ
ก็ผมก็บาดเจ็บเล็กน้อยฮะบาดเจ็บที่จากการโดนหนังสติ๊กโดยใช้ลูกแก้วในการยิงใส่ นะฮะแล้วก็จากก้อนอิฐที่ปาเข้ามา ไม้อะไรต่างๆที่ทางกลุ่มผู้ก่อเหตุใช้ไล่ตีกลุ่มพวกเรานะครับซึ่งเราจากเจตนาคือใช้วิธีที่ซอฟที่สุดไม่โต้ตอบแล้วก็ไม่ทำร้ายนะฮะก็ยอมเจ็บฝ่ายเดียว
ครับ
เพราะไม่อยากให้เรื่องบานปลายครับ
ครับครับอ่ะเอาละครับเบื้องต้นตรวจสอบแค่นี้ขอให้ท่านนายอำเภอรักษาสุขภาพด้วยนะฮะ
ครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับครับครับขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ